สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเลือกซื้อรถเข็นตัดหญ้าแบบรถเข็นไซส์ไหนเหมาะกับพื้นที่ขนาดไหนนะครับอันดับแรกเลยนะครับรถเข็นตัดหญ้านี้จะเหมาะกับพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เรียบสม่ำเสมอนะครับเป็นอย่างพวกงานสวนที่โดนตัดแต่งเรียบร้อยนะไม่ใช่ป่าข้างๆทางนะครับพวกนี้จะมีกำลังไม่พอนะครับฉะนั้นพวกนี้ก็จะเป็นสำหรับพื้นที่หญ้าที่งานสวนปกตินะครับก็จะมาเริ่มตั้งแต่แล้วเรามีพื้นที่ขนาดเล็กไม่เกิน200ตารางเมตรหรือประมาณนี้นะครับก็จะเป็นพวกไซส์เล็กๆไปมีดก็อยู่ประมาณ230นะครับ330นะครับพวกนี้สำหรับพื้นที่ขนาดเล็กพื้นที่ประมาณ200ตารางเมตรนะครับพวกนี้ใช้ได้ถ้าขยับขึ้นมาหน่อยก็เป็นไซส์380พวกนี้ก็ใหญ่จาก200เป็น3ถึง400ตารางเมตรนะครับขยับขึ้นมาอีกนิดนึงหรือจะเป็นใหญ่ขึ้นมาอีกก็อย่างพวกตระกูล430นี่ตัวนี้ก็ประมาณ 500-600 ตารางเมตรนะครับตัว460ก็ขยับขึ้นมาอีกสำหรับตัวนี้นะครับตัวใหม่ล่าสุดของทาง Makita นะครับจะเป็นรุ่น LM002J นะครับตัวนี้มาพร้อมกับแบต64 โวลต์นะครับตัวนี้นะครับจะต่างจากที่เป็นตัว18 โวลต์กับ36 โวลต์นะครับเพราะแบตตัวนี้จะใช้เฉพาะกับรถเข็นตัดหญ้าอย่างเดียวนะครับตัวนี้เวลาในการชาร์จนะครับ120 นาทีนะครับหรือประมาณ2ชั่วโมงนะครับการชาร์จ1ครั้งสามารถใช้เวลาได้ประมาณ 30-40 นาทีนะครับความสามารถในการตัดก็อยู่ที่ 1,600 ตารางเมตรนะครับสามารถปรับความสูงต่ำของระดับหญ้าได้10 ระดับนะครับมาพร้อมกับถุงเก็บฝุ่นขนาด70 ลิตรนะครับตัวนี้สามารถถอดได้นะครับตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันนะครับเป็น2ระบบนะครับก็เป็น auto mode ในกรณีที่มันวิ่งตัวเปล่าถ้าไม่สัมผัสโดนหญ้าตัวนี้รอบความเร็วจะต่ำแต่ทันทีที่มันมีหญ้าขึ้นมาความเร็วจะเพิ่มขึ้นอัตโนมัตินะครับเป็น auto นะครับแล้วก็อีกระบบหนึ่งก็คือระบบเดินเบาเพื่อเสียงเงียบซึ่งโดยปกติรถเข็นตัดหญ้าเนี่ยก็จะมีอยู่2แบบนะครับก็คือแบบดันนะครับดันไปข้างหน้าหรืออีกแบบหนึ่งก็คือแบบเดินเองนะครับก็คือแบบกำปุ๊บเครื่องสามารถขยับไปเองได้ประหยัดแรงเพราะเครื่องนี้มันจะเราไม่ต้องดันเครื่องส่วนสนามหญ้าก็เลือกเอานะครับว่าสนามหญ้าคุณขนาดไหนก็ขนาดของพวกนี้ก็จะตามขนาดใบเราเน้นนะครับว่าใบหนึ่งเพราะระยะใบกับเครื่องตัวเล็กสุดท้ายพวกนี้ก็ต้องมีพวกเครื่องมือตัวอื่นอย่างพวกเครื่องเล็มหญ้านะครับไว้กินขอบเพราะสำหรับพวกรถตัดหญ้าพวกนี้จะสำหรับกับพื้นที่กว้างๆเรียบๆแต่ในกรณีที่ชิดขอบหรือเข้ามุมพวกนี้แนะนำให้ใช้เป็นเครื่องเล็มหญ้าอีกตัวนึงครับช่วยในการเก็บมันจะสะดวกกว่านะครับในกรณีของตัวพื้นที่นะครับสูงสุดแม็กซิมัมที่แต่ละตัวระบุไว้นะครับอย่างตัวสมมุติว่าตัวนี้ได้ 1,600 นะครับที่เขา test ที่แบตที่ 5 แอมป์หรือ 6 แอมป์นะครับฉะนั้นถ้าในกรณีที่ลูกค้าใช้ 3 แอมป์พื้นที่ก็จะลดหลั่นกันมานะครับเวลาที่ใช้มันก็จะลดหลั่นกันมาตรงนี้ต้องสังเกตดีๆนะครับในใบเขาจะมีบอกนะครับว่าระยะเวลาของแบตแต่ละก้อนเท่าไหร่นะครับการบำรุงรักษานะครับก็ง่ายๆนะครับหลังจากใช้งานเสร็จเนี่ยก็ล้างทำความสะอาดมันนะครับก็คือโดยการจับมันหงายท้องหรือจับมันตั้งก็ได้นะครับเอาน้ำฉีดทำความสะอาดด้านล่างได้เลยโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะไปโดนมอเตอร์นะครับพวกนี้จะมีตัวซีลกันไว้อยู่นะครับก็ฉีดทำความสะอาดฉีดเสร็จก็เป่าให้แห้งหรือผ้าเช็ดให้แห้งแล้วก็ใช้น้ำมันชโลมไว้นิดนึงก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ